จังหวะนี้นะฮะจำลองการเวียนว่ายตายเกิดนะสวัสดีครับพี่ ไหวไหมพี่มันเราจะตายกันหมดไว้ไม่บายนะพี่เราจะตายหมด ไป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 จังหวะนี้ไม่ต้องไม่ต้องเหลือแล้วออก อันที่จริงแล้วนะฮะวันนี้ผมไม่ได้กะจะอัด map นี้หรอกนะแต่ว่าตอนแรกเนี่ยผมกะจะอัด map ที่มีชื่อว่า Parkour Reborn ก็คือเป็น map parkour ภาคสองแต่ว่า map นี้นะฮะไม่รู้ไปอะไรของมันนะคือตอนแรกเนี่ย map นี้มันสามารถให้คนเล่นในมือถือเนี่ยเข้าไปได้แต่ว่าตอนนี้เนี่ยมันดันปิดซะละก็เลยหนีมา map นี้แทนนะฮะโอเคก็ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ map ที่มีชื่อว่า Midnight Horror นะซึ่งมันเป็น map จำลองการเอาชีวิตรอดจากผีอะไรประมาณนี้นะซึ่งมันก็เป็น map ที่ค่อนข้างเก่าพอสมควรนะฮะคือสร้างเมื่อปี สองพันสิบเก้า นะก็คือไม่เก่ามากหรอกแต่ก็พอสมควรแล้วก็ในวันนี้นะครับผมก็จะเล่น map นี้กันนะเพราะว่าคนก็ขอให้ผมเล่น map นี้เนี่ยมันค่อนข้างเยอะพอสมควรแล้วนะเอาละก็เดี๋ยวเราไปเริ่มเลยดีกว่าซึ่งอันนี้ผมแบบเคยเล่นแค่ตาเดียวนะฮะยังไม่ค่อยรู้ระบบมากมายนะ โอ้ยโอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวผมยังตั้งค่าอยู่ยังตั้งค่าไม่เสร็จเลยตายซะละเมื่อกี้มันตัวอะไรวะน่ะเอาเรามาอีกรอบหนึ่งนะว่าแต่อันนี้ผมโอ้ยอะไรเนี่ยตกใจหมดโอ้โหจบตาเลยเรียกว่าแทบไม่ได้เล่นอะไรเลยนะฮะแล้วเจ๊แกทำอะไรเนี่ยเจ๊แกแบบสเปนไลท์ลาวนะฮะจังหวะนี้ไม่ใช่จะมึนหัวบ้างเหรอพี่ตัวอะไรเนี่ยชิบิเดฟ โอ้ยชิบิเดฟสวัสดีครับพี่โอ้โหพี่แกไปโดนฟาดรัวๆเอาละจังหวะนี้เราไปแล้วบ๊ายบายเราแบบซุ่มดูนะฮะซุ่มดูชิบิเดฟนั่นไงมันมา เอาละจังหวะนี้นะครับพี่แกเมามันมากพี่แกมี speed นั่นน่ะพี่แกวิ่งหนีไม่ทันด้วยซ้ำอ่ะผมไม่มี speed ไม่มีอะไรเลยอ่ะผมไม่น่าจะรอดนะเนี่ยดูดิ กี่ตัววะน่ะสี่ตัวนี่พี่แกมาละหลบแป๊บหนึ่งอ่ะไปแล้วบ๊ายบาย พี่แกแบบมันไม่เปลี่ยนเป้าหมายนะคือถ้าเกิดแบบมันไล่ตามใครแล้วมันจะไล่ตามจนตายเลยอ่ะต่อให้เราจะไปเดินใกล้แค่ไหนมันก็ไม่ตามเนี่ยเนี่ยเนี่ยอย่างเช่นคนนี้นะฮะเขามาแล้วเขาไปแล้วเรียกได้ว่ารัวๆนะฮะจังหวะนี้ไปแล้วบ๊ายบายส่วนผมก็ยืนชิวๆเฉยเลยแล้วตัวต่อไปโคลนมันคือแมนเนตกันมันคือทหารราบหรือเปล่าโอ้โหตัวอะไรวะน่ะเดี๋ยวมากันเพียบเลยนี่มันไอ้แมนเนตคอมแบทนี่วะโอ้โหเสียงรัวๆนะฮะจังหวะนี้ปิดเสียงแป๊บหนึ่งโอ้โหจังหวะนี้ พี วี พี Top สิบ Anime Fighting สู้ๆนะพี่ผมแบบผมยืนชิวๆแล้วแล้วก็เสียงแบบยังดังนะฮะถ้าเกิดผมแบบไม่เปิด limiter นี่คือแบบหูระเบิดแน่นอนนะมันมาแล้วมันมาแล้วเมื่อกี้ผมเห็นอยู่โอ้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 โห damage อย่างแรงเลยเราขึ้นมาดูข้างบนดีกว่าเดี๋ยวผมจะขึ้นไงเนี่ยเอาผมไปเต้นเฉยเลยอ่าผมขึ้นไม่ได้ผมแบบผมวิ่งอยู่เอาละช่างมันแล้วกันนะแต่ที่รู้โอ้มันมีปืนมาด้วยโอ้โหอย่างแรงจำลองการเวียนว่ายตายเกิดนะสวัสดีครับพี่ไหวไหมพี่มันเราจะตายกันหมดไว้ไม่บายนะพี่เราจะตายหมด ไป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 จังหวะนี้ไม่ต้องไม่ต้องเหลือแล้วออก เอาละจังหวะนี้นะฮะมันมากันอีกแล้วมันมาอีกแล้วหลบหลบหลบโอ้โหไม่มีการเปลี่ยน target ด้วย target แค่ผมคนเดียว ออกมาอีกรอบหนึ่งโอ้โหเจอปืนเอาละหลบหลบตึงๆหลบหลังเพื่อน มันจะยิงทะลุไหมไม่ทะลุแต่ว่ามันมาแล้ว <laughs> จำลองการโดนแคมป์เกิดแบบตึงๆนี่มันมาอีกแล้วโอ้ย แล้วมาหลบในร้านกับเพื่อนดีกว่าสวัสดีครับพี่แซนแล้วมีแบบ double แซนนะฮะจังหวะนี้เรามีแซนปกติกับแซน horror นะไม่ใช่ horror แซน furry <laughs> มาดูกันว่าเราจะรอดในร้านนี้หรือเปล่ามันอยู่ข้างนอกใช่ไหมเนี่ยนั่น noob หรือเปล่าหรือว่า killer จังหวะนี้อยู่ทั้งหมู่บ้านนะฮะ noob มีแบบมีการเต้นนะแล้วก็เดินเข้ามาหรือเปล่าหน้าตาพี่แกแบบดูสงสัยพี่แกขำด้วยแล้วพี่แกก็ไปอะไรวะเนี่ยว่าแต่ตอนนี้ผมมีแต้มสามสี่แล้วผมน่าจะซื้อของได้นะเดี๋ยวนะผมขอซื้อแบบ speed coin ได้ไหมนี่ยี่ห้า point เรียบร้อยใส่ยังไง loadout speed coin โอเคได้ละ เก็บด่วนๆเอาละพายโจโจเล่หรืออะไรไม่รู้มันคือตัวอะไรอ๋อมันคือตัวแบบตัวเล็กโอ้โอ้พี่แกวิ่งเร็วมากพี่แกวิ่งเร็วมากหลบหลบเข้าร้านเข้าร้านอ้วกอย่างน้อย item ก็ไม่หายไปอีกรอบหนึ่งรอบนี้เรารีบหนีเข้าร้านก่อนถ้าเกิดมันเข้ามาจะตายทั้งแบบตายทั้งหมู่บ้านนะฮะมาดูกันว่าเราจะรอดไหมนะในร้านนี้นี่นี่นี่มันเข้ามาแล้วมันเข้ามาแล้วไปเลยเพื่อน อ่ะเราลากใส่เพื่อนนะฮะโอ้โหเพื่อนยัง warp หนีได้ด้วยลากใส่ซอมบี้ตายซะ <laughs> ตายให้หมด <laughs> มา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 ดูสถานการณ์กันนะฮะโอ้โหพี่แกแบบไปไล่ฆ่าผู้หญิงแล้วเราเข้ามาในร้านอีกรอบหนึ่งลากให้มันมาโดนคนนี้มันมาหรือเปล่ามันมามันมาเอาละ ฆ่าฆ่าไปเลยพี่ฆ่าไปเลยผมแบบผมล่อให้โอ้ยมันยังจะ warp อีกแล้วพี่แกก็ติดในร้านแล้วใช่ไหมเนี่ยพี่แกหายไปแล้ว หรือว่าแต่นั้นตัวอะไรอ่ะเป็นแบบวิชาแห่งการตีพ่อตีแม่นะแต่จะว่าไปรู้สึกว่าเราจะ point ไปซื้อของได้แล้วแบบ point ไม่หายด้วยนะเหมือนจะเป็นการปลดล็อกนะเรียกได้ว่าโคตรดีว่าแต่ต่อไปจะเจออะไรอีก melon with Glock แตงโมถือปืนกล็อกเหรอเดี๋ยว เออเออ watermelon มาแล้วนะฮะเออแตงโมนะแล้วไปก่อนเมื่อกี้ผมเห็นแต่มาแต่ไกลเลยเอาละเดี๋ยวเวลาหลบอีกฝั่งหนึ่งนะฮะอีสปอร์ตมากมันอยู่ไหน มันอยู่นี่ <laughs> มันมาอีกแล้วไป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 ไม่มีเสียงเกมนะฮะผมปิดเสียงไปแล้วนะเสียงเพลงมันเยอะเกินมันอยู่ไหนมันจะมาซ้ายหรือขวา
เออ
เออมันหายไปแล้วอ่ะมันไม่มาอีกเลยเอาเป็นว่า จี จี อันนี้คืออะไรเนี่ยคาเมล่า ถ่ายตึงๆนะฮะ cash in แบบ cash in หนึ่งศูนย์แปดศูนย์ พี เอาละเพื่อนมาให้เรา cash in โฟร์ เค สักดีๆเอาละ cash in โฟร์ เค นี่มัน โฟร์ เค หรือ หนึ่งศูนย์แปดศูนย์ พี เนี่ย low pro นี่ไม่ใช่ GoPro นี่คือ low pro เพื่อนเราวิ่งตามอะไรกันไม่รู้นะฮะเราไปตามเพื่อนดีกว่าเอาละพี่ซอมบี้เรานำหน้านะฮะพี่เขากล้ามากเลยนะโอ้แล้วจู่ๆก็ตาย โอ้โหอะไรวะเนี่ยโอ้โห high speed มากเรียกได้ว่าเกมนี้เป็นแบบเกมที่สุดยอดมากนะฮะโอกาสในการรอดเราต่ำมากนะมันมาอีกแล้วเดี๋ยวหนีก่อนเห็นเต็มๆเลยเมื่อกี้ จุงตึงนะครับโอ้โหแล้วทำไมมันแบบมัน high speed ขนาดนั้นวะน่ะและอะไรเนี่ย blackout event ใช่ไหม event ไฟดับแล้วเจอกับตัวที่มีชื่อว่า Dark Mass โอ้โหมันมาละ Dark Mass เดี๋ยวมามาแบบมาเต็มเลยเนี่ยเมื่อกี้เอาละเดี๋ยวเวลาวิ่งนะฮะพี่จังหวะนี้เราไปละไปพี่ไปพี่เดี๋ยวด่วนเลยพี่เอาละจังหวะนี้นะครับมาเป็น convoy นะ <laughs> มากันเพียบเลยเราต้องไปแถวกลางแถวนะถ้าเกิดคนหน้าแถวตายคนหลังแถวก็เออพอจะรอดอยู่หรือเปล่า โอ้โห ชั่วโมงมืด และใช้ item ไม่ได้ด้วย เอาล่ะใช้ได้แล้ว เอามันมาอีกแล้วนะฮะ Dark Mask อ้าวโห combo กับ Dark Owl นะฮะ ไม่สามารถใช้ item ได้ มันจะรอดไหมเนี่ย เดี๋ยว มันมาหรือยัง ไม่เห็น แต่ว่ายังไม่มา โอเค ไปต่อ โอ้ Dark Owl มาอีกแล้ว ไปไงต่อดีพี่ เอาละพี่แกไปทางนี้กันนะฮะ แล้วก็ไปตามพี่แกนะ เรียกได้ว่าเป็นทีมเวิร์กมาตรงนี้ ไม่เจออะไร แต่เจอเอ่อรถ ที่น่าจะเป็น banana แต่สุดท้ายแล้วก็รอดอะไรไม่รู้ Kaoxd no อ้าว yes ไม่เชื่อผมอีก แล้วแล้วนี่อะไรเนี่ยโจลันเชอร์เอ่อขีปนาวุธหรือเปล่า ไม่รู้แต่ว่าเขาไปไหนแล้วก็ไป โอ้โหระเบิดเดี๋ยว เกิดระเบิดเฉยเอาล่ะพี่แกไปไหนแล้วก็ไปนะฮะ ตามเพื่อนนะเอาล่ะจังหวะนี้ เราเอาชีวิตรอด ข้างหน้า โอ้โห มันมามีระเบิดข้างหน้าเอาล่ะจังหวะนี้ U-turn U-turn กลับด้วยโอ้โหมันมาแล้วปลอดภัยไหมข้างหน้า โอ้ใช่โอเคใช่ข้างหน้าปลอดภัยแน่นอน เราไปต่อดีกว่า <laughs> มันแบบมันยิงมาจากไหนวะเนี่ยเมื่อกี้ไม่ได้สังเกตด้วยซ้ำอ่ะ สี่คูณร้อยตึงๆมานี่เจออะไรไหม เหมือนจะเจอ เหมือนจะเจอใช่ เหมือนจะเจอไปดีกว่า ไปยูเทิร์นเพื่อนยูเทิร์นด่วนๆเอาละมาตรงนี้ปลอดภัยไหม ไม่ปลอดภัยมันระเบิดมาอีกแล้ว U-turn U-turn <laughs> U-turn นี่พี่แกหนีระเบิดหรือว่าพี่แกตามผมกันวะเนี่ยผมไม่รู้เหมือนกัน แต่ว่า ปลอดภัยไหม ใช่ปลอดภัย ข้างหลังปลอดภัยมันหนีกลับด่วนๆ และสุดท้ายก็ easy โอ้แล้วก็ด่านต่อไปนะฮะแล้วก็วันนี้เป็นแบบ rainbow นะที่มัน speedrun ภาคสี่หรือเปล่าเนี่ย ตอนนี้ผมน่าจะมีร้อยแต้มแล้ว ผมซื้ออะไรได้ ผมน่าจะซื้อ Ultra Coin ได้นะ เนี่ย Ultra Coin มันคือ speed แล้วก็ health coin รวมอยู่ในเอ่อ coin เดียวนะ สามารถฮิวเลือดได้ ค่อนข้างจะหล่อเท่ แต่ว่าผมน่าจะได้ฮิวเลือดนะ เพราะมันน่าจะตายก่อนนะ เลสสี่สี่ตามพี่ซอมบี้ไปนะฮะ พี่ซอมบี้แกเซียนะ เอาละพี่แกเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวา พี่ซอมบี้ถอยหลัง เอาละไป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 เอามันมาแล้วมันมาแล้ว ไม่ต้องถอยแล้วจังหวะนี้ไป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 ด่วนๆเอาละพี่ซอมบี้แกสี่คูณร้อยมากนะฮะจังหวะนี้ไปไปไปคนละทิศทางโอ้ my god มันมาแล้วข้างหน้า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 ลบลบโอ้และแล้วมันมาอีกแล้วมันมาอีกแล้วไปไปไป เอาละในเวลาวิ่งนะฮะจังหวะนี้สี่คูณร้อยไปเพ่อ้าวมันนิ่งไปละโดนแช่แข็งนะฮะ item เกมนี้ โอ พี เกินสามสอง หนึ่ง แล้วก็ easy โอเคก็เป็นไหมกันนะฮะสำหรับคลิปในวันนี้นะ เป็นคลิปที่ผมไม่ได้กะจะมาตั้งแต่แรกนะ มันก็เลยจะแบบดูเบลอๆหน่อย แต่ว่าสุดท้ายนะฮะก็ถือว่าเป็นเกมที่ค่อนข้างจะสนุกพอสมควรเลยนะ แล้วก็ด้วยความที่คลิปนี้นะฮะมันอัดมา ห้าสิบนาทีแล้วนะ ก็ถ้าเกิดแบบไม่เชื่อก็เดี๋ยวผมจะแบบแคปให้ดูเลยนะ ก็ผมขอไปพักแล้วก็ไปตัดต่อแล้วนะ เอาละก็สวัสดีก่อนนะกันนะฮะก็บ๊ายบายนะ